อุ้ยบรรยากาศทุกคน ยามแลงเด้อนี่เป็นตะมวนอีหลีเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อ นี่เฮือนชานบ้านสองก็ตามหมู่บ้านก็ประมาณนี้หลังใหญ่ก็ใหญ่หลังน้อยก็น้อย สิฮอดได้จะซื้อ ทางลัดเจ้าอ้าวทุกคนมา เบิ่งวิธี ยามมื้อแลงเด้อทุกคนบรรยากาศยามมื้อแลงก็น้องๆก็จะสิพาไปอาบสิพาไปอาบน้ำห้วยน้ำห้อง น้ำเซลูเอ้ยบ่แม่นน้ำเซจับจองได้เด้อ
เหตุยากไหนใจ
เออ
ขี่รถเด้อคอยเด้อ คอยเจ็บตีนเด้อ
ตาเด้อขออ้างเลยเนาะ <laughs> ขออ้างเลยเนาะ
มอยเหตุพอดีมอยเหตุจูปอจะเลย
พาไปบ่สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
ไปทางไหนมื้อนี้
ดีใจ
ฮะอยู่เพื่อนบ่ ไปเลี้ยงงัว
อยากกระจาย
สาวโก ไปหาหน่อไม้ ไม่ได้ไปเออ เอา ไปไปอาบน้ำนะพาเบาใส่ไปอาบน้ำเนี่ยฮ้อนแล้วตอนนี้
ธรรมดาจัง
ฮ้อนนอนเดี๋ยวนี้
ไปเลย
เอ้า นี่ทุกคนบรรยากาศยามแลงๆทุกคน เขตชนบท ทุกคนเลย ม่วนหลายอาเช่ว่าจะไปอาบน้ำ
ประตูลากมอร์เลยดังปุ่มไปดาเลย
ไป ลุก บ่มีรถอันนี้ ย่างเอาไป ต้องขี่เถอะ ไปไปลุก
จีก็บอกว่า
ลุกลุกเอาข้องเยี่ยมลุย ลุกสกก
ลุยไป
ลุย ปานั่นคือชิลายเลยเนาะ
จวดเอาละเตะเลย
หลายคนย่างเนาะ
สาวเซ็ตเฮาเจ้านะ
ย่างเอาเนาะมวนเนาะ
ย่างเอานะหลายคนนะ
เอา
อ่าทุกคน
น้องว่าว่าไปทางลัดก็ไปทางลัด
ทางลัดกับทางลัด
มีแต่ทางลัดแล้วบัดนี้เอ้า
ไปทางน้ำกับทางลัด
สา เออ
ไปอาบน้ำก็มีทางลัดอีก
มีทางลัดตลอดเลย ผู้สาวสามคนนี่แม่นผู้ใดมีแผนแล้ว
โทษ
ยังโสดเบิด
โสดเบิด
โสดจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้นะ
ลอย
ร้อย ส่วนสาวไปทางหน้าเด้ จักเปอร์เซ็นต์เจ้า
<laughs> จากเปอร์เซ็นต์
ร้อย
สาวห้า
สาวหาลูกก็สาวหาแล้วเลยมีแฟนแล้ว นี่พี่น้องสาวโสดพาเขาไปอาบน้ำ
อุ้ยทุกคนเลย บรรยากาศยามแรงๆ
บรรยากาศยามแรงๆในหมู่บ้านฟูนมักมี่ ทางภาษาบรูเอิ้นว่าวีปูนปะไหน
ยืนบนไหน
สาวบ้านพูนมีทุกคนนี่สามปีที่ชีวิตน้องๆสามคนสาวสวยทุกคนเลย
โอ้ย
ยามแรงๆนี่หมู่บ้านนี่ก็โอ้ยสุดยอดหลายพี่น้อง
เพื่อน เราอะตาบอดนะ
อุดมสมบูรณ์แต่เขตนี้เลย
ใช่ อ๋อ
ฮะ
นั่นยาวช็อต
โอ้ อืมอืมอืมไม่น่าคน
เลยดังเลย
ฟ้าตัว
อีหยัง
ห้ามช็อต
ทางลัดเจ้ายังบ่ฮอดอยู่นะ
อีหยังเจ้าสองคนได้ยิ้มตลอดฮะ
ฟ้า เอฟ ซี บ่เนี่ยนะ เอฟ ซี ตามมา นี่ทุกคนบรรยากาศยามแรงๆหมอน้ำใหม่เด้อเนี่ยติงตะลังเอ้ยตุ้ยตั้งทิ้งเธออยู่ ไปตามเจ้าสาวอาบน้ำ อุ้ยบรรยากาศทุกคนเลยอุ้ยบรรยากาศทุกคน ยามแรงเด้อนี่เป็นตะมวนอีหลีเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อ นี่เฮือนชานบ้านสองก็ตามหมู่บ้านก็ประมาณนี้หลังใหญ่ก็ใหญ่หลังน้อยก็น้อย สิฮอดได้จะเสอะ ทางลัดเจ้านะ อยู่ไทยก็บ่ได้ลัดเนาะเข้าหมู่บ้าน
เขาบ้านกันลัดเลย
อยู่ไทยก็ออกมังเก่าคือเก่าโอ้ย เอาเสอะ อ่ะทุกคนไป หาน้ำห้วยน้ำห้องในเขตนี้นะ เบาใส่สิพาทุกคนมาเบิ่งตะกี้นี่ เอฟ ซี หลายคนบอกว่าเบาใส่สิอาบน้ำตอนใด เอาทุกคนมา เบิ่งวิธี ยามมื้อแลงเด้อทุกคนบรรยากาศยามแลงๆก็น้องๆก็จะสิพาไปอาบสิพาไปอาบน้ำห้วยน้ำห้อง น้ำเซลูเอ้ยบ่แม่นน้ำเซหยังนะมีเซบ่ น้ำห้วยเนาะ
บ่มีสี น้ำหวย
น้ำห้วยห้วยหยังนะ
หวยสปี
ห้วยสปริง ก็คือปิงลายเขาก็เอิ้นห้วยสปริง
เอาทุกคน ตอนนี้อะไรเนี่ยอ่าการเดินทางเมื่อนี้ก็ประมาณร้อยเมตรทุกคนยังบ่ฮอดน้ำเซน้ำห้วยเด้อเป็นหมู่บ้านที่เขาเจ้าก็ดำรงชีวิตอาบน้ำตามธรรมชาติตามห้วยหน่อยพี่น้องหมู่บ้านนี้ก็เป็นอ่าเป็นสาวลาวงามแบบธรรมชาติเขาเจ้าก็บ่มีน้ำประปาในหมู่บ้านที่เป็นรายการ
อ่า สาวเสือบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เจ็บตีน
เจ็บตีนเจ้าผู้บ่าวรถมา บ่มีกระแจ
บ่มีบ่มีแจ
มีกระแจเนาะ ฮอดบอลน้องๆก็จะอาบน้ำเลยเด้อ ไปทุกคน โอ้ มองไหนเนาะมองไหนจะเจออาบมองไหนวะ
ครับ โอ้คนหลายเลยสบายอาบน้ำพี่น้อง
อ๋อ ลายเลยทุกคนเดี๋ยวเขาชิบะอาบอยู่พี่เด้อทุกคนเด้อ ลายขนาดคนอาบน้ำ ปึ๊บ เนี่ยทุกคน ทุกคนเรียกร้องมา บ่ใส่คือบ่ถ่ายคลิปเช้าอาบน้ำเนี่ย คือบ่เห็นบ่ใส่เลยช่วงนี้
ทาง
เนี่ยทุกคนเบิ่งทางไปมันยากทุกคนเลย บ่ใส่สิลงเลยเพราะว่ากางเกงเปียกอยู่แล้วล่ะ ปึ๊บ น้ำค่อนข้างสิลึกเลยนี่
ไปไวบ่
ปึ๊บ ปึ๊บ มาอะไรแม่ อ่ะตาเสือลุย
เจ็บตีนเลย
<laughs> มอง มองอาบน้ำทุกคน คนลายทุกคนข้างล่างนะ แซวๆเลย
โอ้ย เมื่อยเด้
เฮ้ยเมื่อยเด้
ม่วนหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสาบานอาบน้ำทางลุงพุ่นเด้อ
เจ็บตีน
เป็นแต่ม่วนเลยทุกคนเลย
มา ตัวทุกคน เอ๊บ
ลองไหมสะเสอะ
สาวเสือลงมา เป็นยังไงเมื่อยแล้วฮอดพี่แล้วก็ พี่
เมื่อยก็อดเอาเขาบ่ฮักอดได้จ้า
นี่เมื่อยก็อดเอาเขาบ่ฮักกันน้ำตาไหลซึมแบบนั้นล่ะวะ สบายดีเด้อสบายดีตอนแรงๆ ตะกี้นี่เจ้าเรียกร้องคอยว่ามื้อใดบ่ใส่ พาผู้สาวไปอาบน้ำดูว่าสิค่ำแล้ว มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อมาเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้เนี่ย
อ่าล้างอยู่บ่
เห็นแล้วบ่ <laughs> กดไลค์เด้อเด้อ
แต่งา
ทักทายสบายดียามแรงๆนี่เด้อ
นั่นคืออัน
อะไรแม่ลงมาซื้อ
เปิดเลยทางน้องแล้วครับ กี่เยอะกี่วัน
หลายคนถามหาตะกี้นี่บ่าวใจคือบ่เห็นไปอาบน้ำจักเทื่อว่าซั่นมันสิค่ำแล้วได้สิอาบตอนใดว่าซั่นตอนนี้แหละ <laughs>
อย่าถ่ายใครเด้อ
ให้น้องๆเปลี่ยนเครื่องซะก่อนเจ้าสิอาบแบบนี้เลยบ่ อ๋อเจ้าสิเล่นสงกรานต์นั่นนี่พูดชักเครื่องอาจจะน้องนักเรียนนะ ทางหลังเฮาหลาย ท่าใดบ่ทางหลังฮ้อนบ่ เป็นได้บ่
บ่ได้
ฮ้อนเนาะมือถือ เออจะโซสิลุยแล้วบัดนี้ทีมงานเราต้องอาบน้ำแล้วแบบนี้ เอาเด้อทีมงานเราผู้ใดเนาะมักอาบน้ำในนี่เนาะก็เห็นหลายแล้ว
แรด เออ ไหนมูกกี่ไป
มาแล้วก็แล้วอ่อนเหรอ <laughs> ก็แล้วอ่อนแต่เกิด
<laughs> จะเชอะไปปลดให้น้องแน่
ไม่ค่อยลงเลย
อ้าวลงแล้วไปปลดแน่ ปาดสาวเชอะ
เยอะไหนนะไปยาว คือได้เยอะไหม
อ้าว
มาเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้เด้อเฮ็ดแล้วบ่
มาเมื่อนี้ใครเนาะนำ มันใส่เนาะสดๆเนาะมาสุดก่อนโอ้ยนำ
น้ำขุ่นเนาะน้ำสีแดงแต่มื้อนี้เขียวคักเลย
คุณ คุณลายเลย
คนหลายเลยยามแรงๆคนหลายขนาด
มวลลายพี่น้องธรรมศาสตร์ทุกคน
อ่า
นี่ น้องๆสองคนลงเลยจ้าเอาเริ่มบัดนี้
เริ่ม
เย็นหลายเลยทุกคนเลย
ระวังเด้อระวังล่มเด้อนะฮะมันเลื่อนเด้อ
เฮ้ย
<laughs> โอ้จะเจอเสียงดังฟังชัดเลย
ไม่ได้เห็นเนี่ย
ถ้าเราไปเที่ยวลาวต้องใช้เงินบาทไหมเงินกีบด้วยครับบ้านค่อยใส่แต่เงินกีบเงินบาทบ่มีไฟใดเลย
เอา
เห็นปลาบูป่ะ
<laughs>
ซาเซ็กก็มาแล้ว
อ่ะ
มันขี่รถ
อ่าเย็นข้างเนาะ
เออร้านนี้หนาวดิ
หนาวแห้งบ่
อีหยัง
ไม่ได้เห็นอย่าง
เฮ็ดเฮ็ดปักปุ้งดูเฮ็ดปักปุ้งดูมันปรุงเยอะป่ะจะแหดจะแหด
ฉันคอยฉันคอยเห็นบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้
เอา
เย็นบ่เชอะ
เย็นบ่สาวแลดสาวกก
โย เย็น
เย็นลายเนาะ
เย็นเนาะ
นามากุกนะปกติก็ยัง
<laughs>
จีรถดอกให้บาทโมเนตยังเก็บบาทละเลย
ป้าชาวเซ็ต
อ้าว
เอ๊ะอ๋อเอากุญแจรถอยู่น้ำเจ้าแม่น
จบปะ
อ๋อ
เย็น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 สดชื่นเลยทุกคนสบายดีเด้อสบายดีสบายดีที่เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศยามแลงทุกคนจำมาพี่นะ
นั่นก็
เอามาเมื่อนี้สามสาวมาอีกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนสี่สาวเลย
ลงแล้วแม่แอบแน่แอบแน่แอบแน่
ลงไหมสาวเส
<laughs> ชาวเซ็ต
สาวเส สาวเสโอ
<laughs> ชาวเสือลงก่อนหน้านั้นแล้วอ้าวคนเกี่ยมแล้วมาเพิ่มแล้วหลายหลายยามมื้อแลงทุกคนเนี่ยสาวๆมาอาบน้ำหัวเมียน
้ ม่วนหลายเนาะ มีปลาหลายบ่
อากาเอะบ่
กุ้งเด้บ่มี
เจ็ดตะเมาหมดนี่นักลอนแก่โกโก้โวน่ะตรงเอ็มเมื่อกี้
เป็นไรเนาะโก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 
อดีแน่ๆเลยโกอดีอดีไอ้กูถอโกโก้กูมึงแหละโก้นี่
ยังคงเป็นแบบวิธีดั้งเดิมเบาใส่แม่น ดั้งเดิมนาบอาบน้ำห้วยยี่ธรรมศาสตร์หลาย
สบายดีครับสบายดีเด้อสบายดี
ข้างหลังแห้งหลายคนน่ะ
แต่บ่กล้าเป็นกล่องเนาะ
แมนมันเป็นบ่ได้ งามหลายแมนครับงามหลาย ข้างหลังนี่บอกเลยว่า เหมือนแบบลิ้นสงกรานต์น่ะ แต่บ่กล้าปีนกล่องซื่อ
โอ้มาแล้วสบายดีผู้สาว
นี่ สบายดีชาวเซต
นี่ มีสีสาวมาเพิ่มอีกทุกคน เอาตามติด
สายลังกี้เอ้ยสายไอ้
ไปจับจองได้เด้อ เออ
ขี่รถเด้อคอยเด้อ
นั่นแหละ
คอยเจ็บตีนเด้อ
ตาเด้อขออ้างเลยเนาะ <laughs> ขออ้างเลยเนาะ
มอยเหพอดีมอยเหจูปอจะไหน คอยเจ็บตีน เออตีนกูก็ดำดำบ่อก
เอามากุกตะกัดตะกัดอากาศเสร็จเจอ <laughs> โลนิก
<laughs> ระวังมันปรุงเด้อ
เออเรียกทางเตกับ
เอา
ไอไส้โดยสบายดีน้องอมวย
เรื่องมาได้ครับ ผู้สาวมีแต่สาวลาวงามๆเลย
มาเบิ่งเสากกเสาเสเรียกตามเรียกร้องกันเข้ามา
สาวเซสาวเซ็กสาวเลดสาวกุ๊กมาครบสดสาวสวยหมู่บ้านทุ่งมีทุก่คน
อา ค่อยบ่ว่างอ๋อบ่เป็นหยังโดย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 เอา <laughs> บ่ว่างบ่เป็นหยัง ค่อยทำธุรกิจแล้วอ๋อ ยัง ค่อยธุรกิจรัดตัวแล้วโอ้ดีใจนำ เย็นสบายเลยทุกคนเลยสบายขนาดเลยสบายกว่านี้บ่มีอีกแล้วอาบน้ำแบบนี้นะ สบายใจสัดจุดเลย ลุงป้าลุงป้าป่ามาฝาก
แม่นครับมืดแล้วทางนี้ครับ เริ่มมืดแล้ว
ห้วยลาวรัดโอ้
โยก็รดเลยโยนโย
ทางร่มโคตรลายเลยคนแต่ป้อมตากับปากกา เป็นใส่กองครับ เพราะว่าเขาเจ้า
สิแห้นบ่เย็นบ่ รับสมัครหนึ่งคนครับภาคใต้ของไทยสนใจทัก ขอตัวจริงใจ ผู้นี้ก็จริงใจเด้อ ไอ้ยังน่ะติดหลังเจ้าแมลง <laughs> ไปแล้วมันบินแล้ว โสดเบิดครับพวกสองคนก็โสดโสดเบิดเลย
โยโซ่
ซื้อแค่สองคนตั้งแต่สามร้อยโอ้
ได้สองคนนะได้แล้วบ่ปลานะจับนะ
<laughs> ได้แล้วบ่ป่านะ
ฮะ ยังบ่ได้ โอ้ยังบ่ได้เพิ่นว่า
<laughs>
ยังบ่ได้ปลาจักโตเลย
Hello Hello
เบิ่งมาไหนเบิ่งกระยามไงเสียง
อยากเจอคนจริงใจ
เบิ่งมาไหนปืน
มีไหมแถวนี้มีครับ
เด็กกอบกุกแก
บ่อึดเลย
อืมเชบูแพบตะบันห้อยกะ
ดูแลแมวอานาชีตัวโอ
มันยังอันนี้หมอกก้
ยังยังยัง
บ่ใส่ก็ดูแลก๋วยเตี๋ยวอยู่
ยังจะเห็ดนะสแซก
บูแพบ
เฮ็ดยังเมื่อกี้นี่นะข้อยเห็นแบบ
แบบ <laughs> ตาดีเนาะจ้ะ
ๆเออ
กระตานตู้
คนที่อยู่ในน้ำคือชื่ออะไร อันนี้สาวสาวยังนายสาวเศษ
ไปใช้
ผู้นั้นสาวกกสาวเล็ดบ่ อ๋อ นี่ผู้นี้
มีสาวโสดเด้อสาวโสดสาวโสด
สาวกก ในน้ำ ตัวแมวตัวสวย
เอ้ยกูปะกูปก
ทำอะไรกัน
ค่าดองห้าสิบล้านนะครับ
จ้าสาว อาบน้ำเด้อ
สาวลาวก็ดองห้าสิบล้านกีบเด้อ
เจ๊ดังเครื่องกูน่ะ นี่แม่
ไม่ถ่ายอันไหน
เครื่องเนี่ย
สาวเม ข่าวเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปโคราชก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะบินไปโคราช ไปใช่จะซื้ออันนั้นนะ ระวังปิงเด้อ
ในเปิดเชอะ
ปะเออปะเครื่อง
มาช่วยดูอันนะดูแลอันนะ สวนผลไม้กันไหม มาเอาเลยมาเอาเลยครับ ถ้าอยากให้ดูแล มาเอาน้องๆ
อ๋อมาเล่นน้ำนองได้เด้อน้ำเย็นเย็นทั้งสามหมู่บ้านบ่ว่าจะเป็นอ่าผู้สาวผู้บ่าวอาบน้ำกันได้ทุกคนผู้ทางลุ่มผู้
วันนี้กินปูซิโน่
โคตรเยอะเลย แต่ผมบ่กล้าปีนกองใส่เพราะว่ามีอ่า
แต่ละ ละลายบนละลายน้ำ
หลายๆหมู่บ้านพี่น้อง
ยังทาอยู่เด้อมาอาบน้ำได้เด้อทุกคน อันนั้นบุญตาจับเด็กน้อยแมนอยู่ข้างๆข่อย
นี่
<laughs> อย่างน้อง
เอา
เอา
โอเคเด้อเด้อเงี้ยเครื่องเฮิม
เอา
สวยแพร
ไหนจะเปิดเหรอ
ไอ้แซงพวกกระบ
เปิดไหนจ้ะ
แซงให้ยังใส่กระเดิบนะ
แช่งแช่งเจ๋เอ้าจองสิ เอาเถอะ มึงลงเห็นยังอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ซักเครื่องยังอยู่พุ่น เอิ้น เอฟ ซี อาบน้ำเนี่ย
มาเด้อเสียบน้ำ
มาเด้อให้ก็หัวเราะเขียวๆนะมวยหัวเราะ
อามาเยอะ
<laughs> อายใส่ไปเล่นน้ำนะสาว
ห้าสิบล้านค่าดองอ่าเป็นเงินไทยแปดหมื่นเจ็ดนะครับ
เตะซะ
เบาใส่ตามติดชีวิตสาวลาวเลิฟเจ็ดขอบคุณหลายๆ มันก็มืดไวเลยเด้อทุกคนเนาะจะพี่นะมืดไวเลยแม่น
มืดอีหลีเนาะ
เอ้ยคันภายในระดอยกี่แจ้งนะ
ใช่ปะแนน
เอาในเบิร์นมาการลวงที่เอามา
แม่นเฉย Hello Hello my friend
ผู้ชายใส่ใส่บองไปเล่นน้ำกันบ่ได้เอาเครื่องมาอาบได้อาบน้ำกันได้ในเขตนี้ผู้ชายกับผู้หญิงอาบน้ำกันได้เด้อทุกคนอาบน้ำกันผู้เต็มทางล่างนะผู้ชายกับผู้หญิงเต็มพระเจ้าจะบ่ได้แบ่งแยกกันนะจะอาบน้ำน้ำกันเนาะยามแลงๆบ่ได้แบ่งกันนะอาบน้ำกันได้
มาเพื่อนแล้ว
พระเจ้าจะอาบน้ำน้ำกัน
Nhiều năm bữa chơi đây hai nhuận gì vậy?
มักหลายมักหลาย
Nè dọa nè dọa là đu đu mới là ngọi thạc.
ขอบคุณหลายๆครับ
Chung bữa đợi bất đồng.
Có đâu nghe? Tôi chơi cho bữaแต่ไหนบ่
Mình chơi.
โอ้
อาบน้ำดุแท้เจ้า
มีคนจองเลยบ่ยังบ่มีเด้อครับยังบ่มีคนจองเลยจ้า
Vậy.
สาวแรดหากมาเลี้ยงแบ่สาวโสดเลี้ยงแบ่
สาวโสดเลี้ยงแบ่เลี้ยงวัวหรือเลี้ยงแบ่
เลี้ยงแบ่
เลี้ยงแบ่
สาวกกสาวโสดเลี้ยงหลาน
ขยันเนาะ อ๋อจะแบ่งหน้าที่กันเนาะ
เออ
จริงเนาะครับแม่นแม่นครับจริงครับผมไม่ได้ตัวครับแต่ว่าผมปิ้นกองให้บ่ได้ครับทางล่างอ่ะผู้หญิงกับผู้ชายอาบน้ำปนกันเลยเขาเจ้าบ่ได้แบ่งกันเลยครับ
Đang ăn qua to mềm bữa đó. Anh ra lại.
น้ำแจกในกล่อง
มืดมืดแล้วทุกคนมืดไวขนาดเลย
Quay ra.
ไหนผู้สาวสองคนสิแล้วแล้วบ่
แล้วล่ะ
ป้าแล้วไว้แท้สกกได้จักโตปลาจนจับนะ
โอ้
เจ้ายางเด้อไอ้ไส้
<laughs> ฮะ
เจ้ายางเด้อ
ข่อยย่างให้ข่อยย่างอีกแล้ว
อืม
ย่างกะย่าง
อ้าวน้องๆว่าว่าแล้วอาบน้ำแบบนี้ล่ะพี่น้องเขตชนบทเขาเจ้าอาบน้ำเห็นบ่มันมาคือในเมืองอาบธรรมดามันก็งามแบบธรรมศาสตร์เลยทุกคน
เออแล้วแล้วทุกคนเลย อ๋อแบบธรรมชาติ
แล้วผมจะติดต่อคุณได้อย่างไรครับทาง Facebook ด้วยครับหรือว่าทางไลน์ได้ครับพี่
สาวลาวอาบน้ำกันแบบนี้อันน่ะเป็นแฟนไม่หึงเรา
อยู่แขวงสะหวันนะเขตเด้อ Hello
เขาบ่ได้ถือกันครับอาบน้ำกันได้ครับเขาบ่ได้หึงครับ
อ่า from Indonesia thank you เด้อ
อันนั้นครับ เขาบ่ได้ถือเด้อครับ บอกว่า
I from ลาวสะหวันนะเขต
บ่อนอาบน้ำมันมีบ่อนเดียวอ่ะเขาบ่ได้ถือกันครับผู้หญิงกับผู้ชายก็อาบน้ำนำกันนะครับ
ปลาสาวเลดยังเอาปลาเนาะ
<laughs>
ปลาล่าเอลี
เอาปลาหรือปลาชีนอก
แต่ก็จูกตา
มาแล้วมาแล้วน้องรักมาแล้ว
ใช่
เอาเบิ้งเส้นทางนี่พี่น้องสุดโหดเลย
แม่นโหดโหดเกิน ก็อ่านอังกฤษบ่เป็นทุกคน บ่ได้เป็นก็อ่านแปลเบาใส่นี่
อ่า welcome to บุญตา Channel โอ้ thank you เด้อ thank you very much thank you my friend อามวย ขอบใจหลายๆเด้อน้องสาว น้องๆตอนนี้ก็อาบน้ำสำเร็จแล้วน้องๆก็สิกลับเฮือนกลับซานนะเพราะว่าสาวลาวเขตนี้ก็อาบน้ำแบบธรรมชาติแบบธรรมดาทุกคนเขาเจ้าว่าบ่ได้อาบแบบคืออยู่ในเมืองเด้มีของหลากหลายอาบทุกคนอันนี้ด้วย
อาบน้ำแล้วแล้ว จะได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเลยนู่นทางกลับโน่แบบนี้แหละเราคุบแล้วครับ ว้าวบ่ใส่ลุยแล้วบ่ใส่บ่บ่ใส่บ่ย่านน้ำเพราะว่าบ่ใส่เปียกเลย ปึ๊บ
อ๋อเบาไซนอนอยู่อันเทิงบ่บ่
เอาโอ้ไปก่อนรถ
ไปก่อนรถไปขี่รถเด้อ
ขี่รถเจ้านะอ่าขี่รถเดี๋ยวนะ
นี่
เอาทุกคน
เอฟ ซี ว่าว่าตามหาสาวๆแน่
ตามมาเลย
จนเมื่อย เอ้าน้องๆสิขี่รถบ่
ได้เด้
จักคนสิขี่รถนะ
ทุกคนสอง
เอาสองคน
ไป
เอา
ได้ได้เอากระต่ายให้ไอ้ใหญ่เอามา
เอาจะได้ปิดคลิปก่อนนะ
อ่ะปิดไปนี่
มามา
อืม
มาในก้อนน้องไอสปิดก่อน
เยอะจริงเลย
เอานี่
อาบน้ำแล้วแล้ว
เมื่อนี้มีสีสาวมีที่สาวสวยเลยทุกคน
แมนอาจจะเซอะไป
ไม่ใช่เฉยๆนะ
เอาเอา
เออเมื่อนี้ขอขอบใจหลายเด้อ
อืม จะพาไปอาบน้ำ
แม่นแต่อายบ่ได้อาบอายไปเบิ่งซื่อๆ
<laughs>
คนมันหลายแล้วเนาะบ้านน้องเนาะ
แมน
อาจจะได้เฮาก็สิปิดไว้สิบนี้ก่อนพี่น้องไว้คลิปนี้ถ้าไปได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องฝากกดติดตามแน่
แมนครับเพื่อรับชมทีมงานเฮา
แม่นคลิปหน้าพบกันใหม่
คลิปนี้ขอกล่าวว่า
ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายเด้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สองคนย่างแล้ว สาวเลี้ยงแบะ <laughs> อุ้ยทุกคนเลยวิถีชีวิต ตามชนบทลาวครับประมาณนี้แหละทุกคนบ่าวไซจะได้อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งอย่าลืมอ่ะนะกดไลค์กดติดตามให้บ่าวไซเด้อเพื่อเบิ่งวิถีชีวิตน้องๆ
หมู่บ้านยังมาฮอดเทื่อทุกคนเลย
แม่นการดำรงชีวิตทุกคน